ใจล่มๆค่ะ ดี เอส ไอ สำเร็จตัวละครโผล่เองรอครับลุงอัดไม่มีอำนาจส่งไม้ต่อให้ ดี เอส ไอ อ่าใช่ครับลุงอัดน่ะต้องเราต้องทำความเข้าใจลุงอัดเนี่ย เป็นประชาชนเหมือนกับเราผมก็เป็นประชาชนลุงอัดก็เป็นประชาชนเพราะฉะนั้นลุงอัดรวบรวมหลักฐานอะไรมาก็แล้วแต่นะครับอันดับแรกคือลุงอัดนะครับจะทำได้ก็คือ ถ้ามีอ่าถ้ามีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐลุงอัดก็ต้องไปฟ้องดำเนินคดี หรือลุงอัดก็ต้องเอาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนต่อโดยเอาหลักฐานพยานต่างๆว่าคุณอัดลุงอัดพบเห็นแบบนี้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 หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคุณก็ต้องไปตรวจสอบว่าสิ่งที่ลุงอัดพบเห็นสิ่งที่ลุงอัดมีหลักฐานอะไรเงี้ยจริงตามนั้นไหมใช่ตามนั้นไหมนะครับพิสูจน์มาถ้าเกิดจริงตามนั้นก็ต้องตามเพราะฉะนั้นเวลาที่ลุงอัดเอาออกมาบอกแล้วมีหลักฐานอะไรแล้วส่งไปให้หน่วยงานไหนเราต้องตามไปที่หน่วยงานนั้นว่าเฮ้ยเนี่ยลุงอัดเนี่ยส่งหลักฐานมาให้แล้วเป็นไงบ้าง ถ้าไม่มีอ่าถ้าไม่มีความผิดไม่มีอะไรก็บอกมาเลยแต่ถ้ามีความผิดก็ต้องลุยอ่าก็ต้องว่ากันไปตามนั้นครับ ทนายคอนะครับมันบอกว่า ดี เอส ไอ ไม่รับเราไม่เชื่อนะครับ คำว่าไม่รับ ของทนายคอคืออะไร ไม่รับเป็นคดีพิเศษ ไม่รับเป็นคดีพิเศษใช่ไหมผมถามว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษนะครับถ้า ดี เอส ไอ สามารถตรวจสอบได้ ว่าเจ้าหน้าที่รัฐ บิดเบือนขบวนการยุติธรรม ดี เอส ไอ ต้องทำยังไงครับขั้นตอนของกฎหมายขั้นตอนของกฎหมายคือ ดี เอส ไอ ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่สืบสวนได้เนี่ยส่งให้ปปชภายในหนึ่งเดือน ส่งต่อให้ปปช ทีนี้ปปชเนี่ยจะส่งกลับมาให้ ดี เอส ไอ ทำต่อหรือปปชจะทำเองก็เป็นอำนาจของปปชเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน รับเป็นคดีพิเศษก็ต้องส่งให้ปปชไม่รับเป็นคดีพิเศษก็ต้องส่งให้ปปชอยู่ดี นะครับ สวัสดีคนนักรบนะแต่ความรู้สึกนะครับคุณอัดอยู่ในวงการตำรวจมานานย่อมมีทั้งมิตรศัตรูมีผู้มีพระคุณนะครับจากกับปฏิกิริยาน่าจะอืมไม่อยากไปต่อเพราะเขาใหญ่หรือก็อักกระอ่วนรอฟัง ดี เอส ไอ อาทิตย์หน้าอ่ะก็แล้วแต่การวิเคราะห์ไงครับผมถึงได้บอกไงแล้วแต่การวิเคราะห์ นะครับซึ่งผมเองก็วิเคราะห์ว่าการที่ลุงอัดลุงอัดเนี่ยออกมาพูดแบบนี้การที่ลุงอัดออกมาบอกแบบนี้ก็คือเหมือนกับลุงอัดมากำลังมาตอกย้ำอะไรตัวเองแล้วก็เหมือนกับว่า อันนี้อันนี้คือผมวิเคราะห์เฉยๆนะไม่ได้บอกว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือจริงหรือเปล่านะย้ำนะครับวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์อย่าคิดว่าเป็นการพูดจริงแล้วโอ้โหเอาคำพูดอุ้ยฟันธงอันนี้ผมต้องบอกเป็นการวิเคราะห์ของผมเองนะครับว่าคุณอัจฉริยะเองอาจจะได้รับการขอร้องจากผู้ใหญ่นะจากผู้ใหญ่ที่มีพระคุณกับคุณอัจฉริยะว่าเฮ้ย อ่าอย่าให้ถึงคนนี้นะอย่าให้ถึงคนนี้นะอะไรเงี้ยนะครับอ่าคนอื่นจัดการไปแต่คนนี้ขอไว้คนหนึ่งนะอ่าอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ย้ำนะครับวิเคราะห์เฉยๆนะครับผมไม่ได้ว่าฟันธงว่าเป็นแบบนั้นเพราะเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับด้วยความคิดได้มุมของตัวเองได้หมดครับอ่าอย่างที่ผมบอกว่าอันเนี้ยเรามาคุยกัน เรามาคุยกันเรามาตั้งคำถามด้วยกันเรามาตรวจสอบด้วยกันเรามาดำเนินการไปด้วยกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเราติดตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นใครใหญ่แค่ไหนคุณอัจฉริยะอาจจะไม่ดำเนินการแต่ ดี เอส ไอ คงไม่ปล่อยไว้บ้านพระอาทิตย์คงไม่ปล่อยไว้ประชาชนอย่างพวกเราคงไม่ปล่อยไว้ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าคนคนนี้กระทำความผิด ประชาชนควรทำคดีอ่าปปชควรทำคดีตรงไปตรงมาด้วยแหละทำให้คดีเดินหน้าให้เร็วที่สุดนะคือถ้าปปชเนี่ยทำคดีตรงไปตรงมาเนี่ยก็ดี แต่ปัญหาที่ผ่านมาปัญหาที่ผ่านมาปัญหาที่เราพบเจอก็คือว่าปปชเนี่ยมันไม่ได้ทำคดีที่ตรงไปตรงมาไงและที่สำคัญที่น่าเกลียดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม มันดองคดีจนคดีหมดอายุความ ประมาณห้าสิบกว่าคดีอะ ดองจนคดีหมดอายุความประมาณห้าสิบกว่าคดี แล้วมันจะมันมันจะแล้ววันๆมันทำอะไรอยู่ นะครับถ้าวันนี้ปปชบอกเฮ้ยคนไม่พอคนไม่ครบคุณก็ส่งกลับมาให้ ดี เอส ไอ ทำดิ คุณเอาไปเก็บไว้ดองไว้ทำไมคุณเก็บเอาไว้ทำไมอ่ะ ผมถามหน่อยครับถ้าคุณบอกว่าปปชเนี่ยคนไม่พอการทำงานไม่พอ ก็เขาก็ให้อำนาจอยู่แล้วนะครับให้อะไรครับให้ทางส่งกลับคืนมาสมมติปปปส่งไปก็ส่งกลับคืนให้ปปปทำต่อ ดี เอส ไอ ส่งไปก็ส่งให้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  ดี เอส ไอ ทำต่อ ก็ส่งให้หน่วยงานเดิมเขาทำต่อได้เนี่ย แล้วทำไมคุณไม่ส่งมาแล้วคุณไปดองไว้จนคดีหมดอายุความเพื่ออะไร นะปปชนี่คืออะไรปกป้องคนชั่วใช่ไหมหรือว่ายังไง คดีกี่คดีที่ขาดอายุความแล้วคุณอ้างว่าเจ้าหน้าที่ปปชไม่พอไม่พอ คุณก็ส่งกลับมาดิ ดี เอส ไอ เขาทำอยู่แล้วคุณก็ส่งกลับมาที่ ดี เอส ไอ ให้ ดี เอส ไอ ทำต่อเลยสืบต่อไปหลังจากนั้นครบถ้วนสมบูรณ์ก็ส่งฟ้องคุณก็มีหน้าที่ส่งฟ้องอย่างเดียวก็จบแล้วทำไมไม่ทำครับตั้งคณะกรรมการขึ้นมาให้ปปชไอให้ ดี เอส ไอ ดูแล นักร้องอีกคนเขามาให้การกับ ดี เอส ไอ หรือยัง โคนันค่ะส่งไม้ต่อให้อาจารย์บันเทพก็ได้ใช่นะครับ นักร้องอีกคนเขามาให้การกับ ดี เอส ไอ หรือยังครับนักร้องอีกคนผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครนะครับผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะมาให้การนะครับกับ ดี เอส ไอ หมดแล้วมาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ หมดแล้วยกเว้นหนึ่งคือเจ้าหน้าที่สองก็คือคนใกล้ชิดนะครับคนใกล้ชิดของ อ่าของคนบนเรือบางคนนะครับคนใกล้ชิดของคนบนเรือเช่นเลขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ว่ามาหรือไม่มาเพราะมีการส่งการเลื่อนมาอะไรมาแล้วก็เงียบหายไปนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่ามาให้การหรือไม่มาให้การมาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ หรือไม่มาให้ข้อมูลกับ ดี เอส ไอ ผมไม่ได้สนตรงนั้นครับ ผมไม่ได้สนตรงนั้นครับผมสนแต่ว่าตอนนี้หลักฐานที่ ดี เอส ไอ มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมีอะไรนะครับที่มันไม่ตรงกับสำนวนในศาลจังหวัดนนท์บ้างตรงนี้ต่างหากครับคำมาที่มาให้การมาเบิกความมาเป็นพยานมาที่ ดี เอส ไอ เรียกมาผมบอกว่าตรงนี้ผมเฉยๆเพราะอะไรครับเพียงแค่ว่าให้โอกาสเขา ในการแก้ต่าง ให้โอกาสในการแก้ต่างเท่านั้นเองแต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ตรงนี้สำคัญกว่า ใครจะแก้ปัญหา อ่าการดองคดีอ่ายังไงคะ พี่เอกครับอธิบายความหมายของคดีอาญาแผ่นดินให้ผมมีความรู้หน่อยครับขอบคุณครับ คืออย่างนี้ครับ คำว่าอาญาแผ่นดินนะครับสมมติคดีความอาญาแต่เป็นความคดีอาญาส่วนตัวสมมติผมกับคุณเนี่ยนะครับผมกับคุณเนี่ยผมไปแจ้งกล่าวหานะครับว่าคุณเนี่ยมาลักทรัพย์ผมมายักยอกทรัพย์ผมอันนี้ก็เป็นคดีอาญาแต่เป็นคุณกับผมถ้าคุณตกลงเจรจาอะไรตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณยักยอกทรัพย์ผมนะคุณตกลงเรียบร้อยอะไรจ่ายเงินเรียบร้อยชดใช้ค่าเสียหายผมพอใจ ผมถอนฟ้องได้คดีอาญาแบบนี้แต่อาญาแผ่นดินคืออาญาอาญาแผ่นดินเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนฟ้องได้ เช่นสมมุตินะครับมีการ อ่ามีคนมีการฆาตกรรมนะมีการฆ่าคนตายสมมุตินะมีการฆ่าคนตายเนี่ยอ่า เสร็จแล้ว คนที่เป็นคนกระทำฆาตกรเนี่ยฆาตกรเนี่ยเป็นคนกระทำเนี่ยก็ไปตกลงกับญาติจ่ายเงินค่าเสียหงเสียหายอะไรจนญาติพอใจทุกอย่างแต่คดีก็ต้องดำเนินการการไป เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินคนที่ต้องรับผิดชอบอาญาแผ่นดินก็คือพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วแจ้งดำเนินคดีเอาผิดนะครับอ่าส่งไปให้อัยการอัยการก็ทำหน้าที่ตรวจสอบโดยอัยการจะเป็นโจทก์ในการฟ้องจำเลย นะครับและศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่าจำเลยผิดไม่ผิดซึ่งคดีที่เป็นเงี้ยสมมติว่าถ้าเป็นคดีฆาตกรรมอย่างที่ผมบอกนะนะครับสุดท้ายแล้วศาลอาจจะลงโทษคนนี้นะครับอาจอาจจะลงโทษคนนี้แต่แทนที่จะลงโทษเต็มกลับลงโทษเบาลงเนื่องจากว่ามีการชดใช้ค่าเสียหายมีการเยียวยามีการอะไรหรือเออเกิดอาจจะความไม่ตั้งใจเกิดอาจจะความพลั้งเผลอเออจะเกิดจากอารมณ์โมโหอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าคดีอาญาแผ่นดิน ใช่ค่ะถอนฟ้องไม่ได้คดีต้องดำเนินไปต่อนะ อ่าใช่คดีอาญาคือคดีที่ถอนฟ้องไม่อาญาแผ่นดินคือคดีที่ถอนฟ้องไม่ได้เช่นยกตัวอย่างเอาหลักง่ายๆเลยนะครับหลักง่ายๆเลย วันเนี้ย โจรเข้ามาบ้านเรา โจรเข้ามาบ้านเรา นะโจรเข้ามาบ้านเราปุ๊บนะครับแล้วก็โจรกระโดดเข้ามาเราเห็นโจรเข้ามาปุ๊บนะครับอ่าโจรชักปืนปุ๊บจะยิงเราเรามีปืนเรายิงสวนไปก่อนเลยโจรตาย นะครับโจรตายนะครับโจรเข้ามาบ้านเราแล้วโจรชักปืนจะยิงเราเรายิงสวนก่อนเลยปั้งโจรตายถามว่าแบบเนี้ยเรามีความผิดไหมผมบอกเลยนะครับเมื่อถึงศาล ยังไงศาลก็ อ่าเขาเรียกอะไร มีความผิดแต่โทษความผิดให้รอลงอาญาหรือไม่มีความผิดอะไรก็ว่าไปแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำคดีฟ้องเราไป เนี่ยเขาเรียกคดีอาญาอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำต้องทำสำนวนคดีฟ้องไปถึงอัยการอัยการก็ฟ้องไปแล้วศาลเป็นเป็นผู้ตัดสินว่าเราป้องกันตัวอะไรแต่ไม่ฟ้องไม่ได้เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน อ่า ทนายคอออกมาพูดว่าเตรียมเป็นทนายให้กับแซนดี้ฟ้องร้อง influencer ทุกคนเริ่มงานวันจันทร์นี้ครับก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ครับอ่า เริ่มงานวันจันทร์นี้ก็แล้วแต่ครับนะฟ้อง influencer ทุกคนก็ฟ้องไปดิครับอ่าเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกเขาจะฟ้องได้ก็คือคดีหมิ่นประมาทแซนถูกต้องไหมอ่าคดีหมิ่นหมิ่นประมาทแต่ถามว่าแล้วมีใครไปไปหมิ่นประมาทคุณแซนล่ะ ฮะใครไปหมิ่นประมาทอ่ะใครไปกล่าวหาล่ะใครไปใส่ร้ายล่ะก็ไม่มีหรือใครจะใส่ร้ายผมไม่รู้แต่สำหรับผมผมผมไม่เคยใส่ร้ายอยู่แล้วนะครับเราประชาชนจะช่วยกันไม่ให้มีการดองคดีอ่าใช่ครับสำหรับผมผมก็บอกแล้วว่าวันนี้ผมติดตามเกี่ยวกับว่าเรื่องนะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมไม่ได้เกี่ยวกับคุณแซนไม่ได้พูดถึงคุณแซนถ้าคุณแซนไม่มาพูดถึงผมนะครับอ่าเมื่อก่อนเนี้ยอ่าคุณแซนมาพูดมาอย่างนี้เราก็ใส่กันไปนะครับก็ว่ากันไปก็โต้กันไปครับก็แค่นั้นเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับส่วนเขาจะอ่า เขาก็คงจะ เขาเรียกอะไรอ่ะสมประโยชน์นะครับ อยากจะฟ้องก็ฟ้องเลยครับนะ นะเพราะผมเองผมก็บอกแล้วไงว่าผมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นะครับตามข้อมูลตามนี้นะครับแล้วก็คุณแซนเองผมก็ไม่ได้ไปกล่าวหานะครับผมก็ไม่ได้นี่อยู่แล้วนะครับแต่ผมก็เพียงก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยตอนที่คุณแซนบอกว่านะครับน้องแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วไปจับขาคุณแซนผมก็ตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมตำรวจเนี่ย เขาไม่มีการตรวจสอบกางเกงของคุณแซนว่ามีลายนิ้วมือไหมมี ดี เอ็น เอ ไหมแล้วไปเกี่ยวอะไรกับคุณแซนก็อย่างเงี้ยเห็นปะ <laughs> นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเขาก็มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการยื่นฟ้องได้แต่ที่เขาออกมาพูดอย่างนี้เขาก็คงจะให้คนที่ออกมาพูดเนี่ยกลัวไม่กล้าพูดถึงไม่กล้าอะไร ใช่ไหมอ่าเอาง่ายๆครู เอาง่ายๆครู นะ นะ อยากจะขู่ก็ขู่ไปไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ <coughs> นะแล้วแซนเขาอยากจะจ้างทนายให้เสียเงินก็แล้วแต่เขาครับ อ่า ไม่ฟ้องลุงอัด ไม่กล้าฟ้องหรอกครับลุงอัดอ่ะ ผมเชื่อไม่กล้าฟ้องลุงอัดหรอกครับเหตุผลเพราะอะไรพอฟ้องลุงอัดอ่ะนะครับฟ้องลุงอัดเนี่ยลุงอัดสู้ได้อยู่แล้วไงลุงอัดแก้ต่างได้ได้อยู่แล้วไงแต่ไล่ฟ้อง influencer น่ะจริงๆแล้วน่ะไม่ต้องการไล่ฟ้องแต่ต้องการปิดปากไม่ให้เขาพูดแล้วนะไม่ให้ใครมาไลฟ์สดพูดแล้วไม่ให้มามามาไอ้นี่แล้วแต่บอกเลยครับสำหรับผมนะครับถ้าฟ้องมาผมก็สู้ครับก็แค่นั้นเองอ่าฟ้องมาผมก็สู้ครับอ่า แล้วถ้าเกิดว่าถ้าคุณประกาศอย่างนี้ก็โอเคเลยครับอ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่าคุณฟ้องมาอ่าแล้วผมไม่ได้ทำผมก็ฟ้องกลับก็แค่นั้นเองก็สู้กันตามกฎหมาย อ่าแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ของผมเนี่ย ซักค้านผมก็จะซักค้านเองนะครับ ทนายความจ้างไหมจ้างมีมีอยู่แล้วยังไงก็มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่องผมเองเนี่ยนะครับทุกครั้งที่การพูดการคุยเนี่ยนะครับก็มีทนายความเข้ามาฟังอยู่แล้วมาอะไรอยู่แล้วมาตรวจสอบอยู่แล้วว่าคำพูดไหนหมิ่นเหม่ไหมคำพูดไหนเข้าไหมคำพูดไหนเป็นยังไงแล้วก็เตรียมเอาไว้ด้วยถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีคดีความอะไรนะครับจะแก้ต่างยังไงอะไรไง ไม่ได้มีปัญหาเลยครับใช่ มันต้องการให้เรื่องแตงโมเงียบแล้วจบไปถูกต้องครับตอนเนี้ยผมบอกเลยครับมันไม่รู้จะทำไงครับมาพูดแซะกันแล้วมาพูดว่าก็แล้วมาพูดกันแน่กันแหนก็แล้วมาพูดดิสเครดิตก็แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ก็เลยเตรียมขู่ที่จะฟ้อง ก็ฟ้องมาก็แค่นั้นเองไม่ต้องขู่ คำตัดสินฟังก็รู้ว่าฝ่ายโจทก์กับฝั่งจำเลยหัวกันเอื้อกันนะครับจะออกมาน้ำท่าทำให้การของแซนเป็นบอกว่าแตงโมนะครับนั่งจับ ขาตอนปัสสาวะไม่เห็นมีในคำพิพากษายื่นหลักฐานเอื้อฝั่งจำเลยทางนั้นก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไง ผมถึงได้บอกไงแล้วที่สิ่งสิ่งที่สำคัญคืออะไรบ้าง สิ่งที่สำคัญคือผมบอกเลย พยาน พยานเนี่ย นะครับพยานที่โจทก์เนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยเป็นคนเลือกคัดสรรพยาน ขึ้นไปเป็นพยานฝั่งโจทก์นะ แต่เอาสามีจำเลยไปเป็นพยานฝั่งโจทก์ เอาญาติพี่น้องที่นำนำกุลเดียวกับจำเลยไปเป็นพยานฝั่งโจทก์มันคืออะไรครับ ทนายทนายว่าอาจารย์ปานเทพเอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิด ทนายว่านับอาจารย์ปานเทพเอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิดฮะเอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิด ฮะ เอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิดถ้าเอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิด แล้วศาลท่านเผยแพร่ทำไมอ่ะ อย่าลืมนะครับ สำนวนเนี่ยเป็นสำนวนที่ศาลท่านเป็นคนเผยแพร่ออกมา อะแล้วการเอาสำนวนมาเผยแพร่มีความผิดตรงไหนครับ นะมีความผิดอะไรครับ มันคงโกรธที่เอาสำนวนมาเปลือยนะครับคุณแซนลืมไปหรือเปล่าว่าเหรียญมีสองด้านนะครับมันคงโกรธนะครับที่เอาสำนวนมาเปลือยก็ใช่ไง การที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยเอาสำนวนเอาออกมาแบบนี้ มันทำให้คนนะนะครับบางคนเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนหรือสังคมเข้าใจ ว่าทนายบางคนเนี่ยมันเป็นทนายที่ไม่ได้ความ นะครับมันพยายามจะพูดจะปกปิดจะพยายามที่จะทำให้ทุกคนนะครับคิดว่าไม่ใช่ความผิดมันนะครับอ่าไม่ใช่ความผิดมันแต่เป็นความผิดคนอื่นแต่พอสำนวนออกมาปุ๊บอะไรออกมาปุ๊บพอเปลือยออกมาปุ๊บมันทุกคนรู้เลยไงเพราะทุกคนรู้แล้วตอนเนี้ย ว่าใครคือคนผิดใครคือคนกระทำ นะครับทนายบางคนก็เป็นทนายที่ไม่ได้ความทำให้ทุกคนรู้ไง